โว้ โอ้ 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 my god เพื่อนอย่าล่อมาตรงนี้ อย่าล่อมาตรงนี้ อย่าล่อมาตรงนี้ ผี ไป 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 เฮ้ย ว้าย ไปแล้วครับ ผี ผี ดี ดี ไป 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 เพื่อน ไป ไป ไปทุกตัว ใส่ไปทุกตัว ไป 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 เฮ้ย อันนี้คือลิฟต์อะไรอะ เฮ้ย เจอ เฮ้ย เพื่อน เจอลิฟต์อันนี้วะ โอ้ พระเจ้า เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน อุ้ย ดักอยู่ตรงหน้าเลย ดักอยู่ตรงหน้าเลย ตรงหน้าเลย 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 เเหยิน เหยินนะ ไหนวะ ลิฟต์ อ๋อ ลิฟต์ ลิฟต์ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ไง นี่ เดี๋ยวเข้า นี่ อันนี้มันคือลิฟต์ โอ้ โอ้ ที่ไหนวะเนี่ย ที่ไหนวะเนี่ย อุ้ย นี่มันลิฟต์หัน มันลิฟต์มรณะ ลิฟต์อะไรอะ เดี๋ยวต้องไปไหนวะ เฮ้ย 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 ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย ทางตัน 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 ดู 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 ทางออกอยู่ไหน ทางออกไง ทางออก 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 อู้ ทางตันอีก โอ้โห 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 จังหวะนี้ละ หนี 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 ไปยัง ไปยัง โอ้ ตามมา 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 วน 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 รับ วน อ้า ทางตัน อ้า ไป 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 ลิฟต์ ลิฟต์ ลิฟต์อยู่ไหน จะออกจากลิฟต์นี้แล้ว ลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์อยู่ไหน อยู่ไหน ลิฟต์ ลิฟต์อยู่ไหนวะ ทางตัน เพื่อน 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 มานี่ หายใจก่อน ว้าว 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 โอ้ โอ้ อู้ ลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์ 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 ทางตัน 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 ตายไม่เป็นที่ ที่ไม่เป็นท่า